วันนี้ The Lighthouse Cafe จะมาทำเมนูกาแฟด้วยเครื่องปั๊มลมครับ เครื่องเนี่ยใช้แรงดัน 9 บาร์แปลว่า output กาแฟของเขาเนี่ยก็จะเหมือนเครื่อง machine เลยครับ ถ้าพูดถึงรสชาติของเอสเปรสโซ่จากตัว Cycle Espresso Maker นี่คืออร่อยครับ เหมือนเรากำลังใช้ commercial grade use machine เลยนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมจะทำกาแฟด้วยตัวเครื่องนี้นะครับ เครื่องปั๊มลมอ่ะ เพราะว่าเครื่องเนี้ยผมจะใช้คู่กับตัว Cycle Espresso Maker ซึ่งตัวเนี้ยเป็นงาน handmade ไทยนะครับ Output ของตัว Cycle Espresso Maker นะครับ ก็จะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่เลย คล้ายๆกับตัว Espresso Machine เอยหรือว่าตัวแฟร์ที่แบบว่าใช้แรงดันมือ แรงดันของตัว Cycle Espresso Maker นะครับ ก็มาจากตัวเครื่องนี้เลยครับ เพราะว่า gadget เนี่ยนอกจากเราจะเติมลมยางได้นะครับ เราก็มาทำกาแฟกับตัว Cycle Espresso Maker ได้ครับ ความน่าสนใจของตัว Cycle Espresso Maker คือถ้าเรานึกถึงตัว Coffee Maker ทั่วไปเราก็จะเป็นกาแฟดริปเอยหรือว่าเครื่องที่ใช้พลังมือรสชาติของเขาก็จะเป็นกาแฟ manual แล้วกันนะ แต่เครื่องเนี้ยใช้แรงดัน 9 บาร์แปลว่า output กาแฟของเขาเนี่ยก็จะเหมือนเครื่อง machine เลยครับ แต่ถ้าถามผมนะครับ ผมชอบเครื่องเนี้ยเพราะว่าดีไซน์ของเขาสวยมากๆนะครับ งานเนี้ยเป็นงาน handmade ต้อง pre-order ไม้ตรง chamber นี้นะครับก็จะเป็น handcrafted แล้วก็คือลายไม้เนี่ยจะไม่เหมือนใคร ชิ้นเนี่ยเป็นชิ้นของคุณเป็น unique handmade piece เลยครับ ตัวเครื่อง Cycle Espresso Maker นะครับก็จะมีตัว body นะครับ ตัว chamber มี gauge มีตัวฐานตรงนี้ อุปกรณ์เสริมนะครับก็จะมีตัวปั๊มลมนะครับ แล้วก็ตาชั่งครับ เรามาลองใช้เครื่อง Cycle Espresso Maker นะครับ ด้วยเมนู Long Black ครับ ใส่กาแฟที่เราบดไป 20 กรัมเข้าไปใน blanker นะครับ เราใช้เข็มเกลี่ยเกลี่ยไปทั่วๆเลยครับ แล้วเอาตัว blanker ใส่เข้าไปใน body เลยครับ set up ตราชั่งเพื่อมาชั่งกาแฟตอนสกัดครับ เติมน้ำร้อน 100 องศาเซลเซียส จนกว่าถึงขีดของตัว chamber ครับ แล้วก็หมุนส่วนบนของ body เข้าไปในเครื่องเลยครับ หมุนตัวเครื่องปั๊มลมเข้าไปในเครื่องนี้ได้เลยครับ นี่ครับก็คือ output ของตัว Cycle Espresso Maker ครับ เราจะมาทำ Long Black กัน Long Black ก็จะเป็นกาแฟเอสเปรสโซ่1ช็อตนะครับ น้ำเปล่าแล้วก็น้ำแข็ง เทได้เลย เรียบร้อยครับ with the Cycle Espresso Maker ถ้าพูดถึงรสชาติของเอสเปรสโซ่จากตัว Cycle Espresso Maker นี่คืออร่อยครับ เหมือนเรากำลังใช้ commercial grade use machine เลยนะครับ คือผมแปลกใจเหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่าตอนแรกจะเป็นรสชาติที่แบบว่าเป็น homemade style เป็น drip อะไรแบบเนี้ย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยคือเทียบเท่ากับเครื่อง Espresso Machine ได้เลย เครื่องนี้นะครับผมสนุกกับเขามากนะครับ ตั้งแต่ตอนเราต้องมานั่ง set up ใส่น้ำร้อนต้องมานั่ง turn valve นี่คือผม enjoy กับเครื่องนี้มากเลยครับ